สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูรถไถครับ ปั่นโรตารี่นะแถวแถว ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ เขาทำนาปลังครับ หว่านข้าวนี่มาเจอพอดีเลยครับผมกับคูโบต้าครับ แถวนี้มีน้ำ นี่ จัดไปครับกับมุมแบบ สวยๆยามบ่าย นี่ครับเอาใจคนที่ ชื่นชอบรถไถรถ tractor ครับสายเกษตรครับจัดไปครับผมรถแต่งสวยๆเลยเนี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ตามไปติดๆเลยครับปั่นโรตารี่ครับเป็นเจาะหมุน โอ้เสียงไหม สวยครับมุมนี้ครับแต่งครับด้านหน้าเนี่ย โอ้ผมอยู่ตรงนี้เองครับ <laughs> โอ้เนี่ยไปเดี๋ยวตามไปติดๆเลย เราลองไปใกล้ๆครับนี่ประมาณสัก ห่างประมาณ10 เมตรนะครับเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยครับ โอ้สายลุยของจริงเลยครับเนี่ย เพลินครับเพลิน โอ้ลุยน้ำย่ำโคลนครับของจริงครับนี่หว่านข้าวครับนาปลัง โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับดูลุย โอ้ยครับนี่ รถสวยครับแต่งสวยครับนะมัวแต่มองจำรุ่นไม่ได้รุ่นไหน ผมไม่แน่ใจว่ารุ่น L36 หรือเปล่าครับนี่ น่าจะเป็นซีรีส์ L ครับงานนาแบบนี้ครับนะเล็กคล่องตัวครับ รถน้ำหนักเบา นี่ครับ อย่าลืมนะครับโปรดติดตามคลิปนะครับ tractor ตัวใหม่ล่าสุดครับ M Series ครับ M6240 HUH ครับ นะ เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลย นี่ครับ อ๋อ L36 ครับ เห็นรุ่นแล้ว L3608 ครับ Special ครับ SP ครับ